ชมพู่ อารยา ใส่ชุดไทยคู่กับน้องเกล สร้อยมุกแม่เด่นมาก ซูมแล้วยิ้มเลย
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
ชมพู่ อารยา ใส่ชุดไทยคู่กับน้องเกล สร้อยมุกแม่เด่นมาก ซูมแล้วยิ้มเลย ชมพู่ อารยา ลงภาพคอสตูมย้อนยุคเป็นสาวพระนครสวยงามมาก หลายคนสะดุดตาสร้อยมุกของแม่เด่นกว่าใครมาก ต้องบอกว่าเป็นแฟชั่นเซ็ทที่ปังมากๆ สมกับเป็นแฟชั่นนิสต้าเบอร์ต้นของเมืองไทยเลยจริงๆ สำหรับ ชมพู่ อารยา รังษีสิงห์พิพัฒน์ ที่ไม่ว่าจะออกอีเวนต์อะไร หรือพรมแดนไหน บอกเลยว่า เธอเฉิดฉายและปล่อยออร่าได้สุดๆ ทุกงาน ล่าสุดชมพู่ได้ถ่ายแฟชั่นเสื้อผ้าของแบรนด์ sretsis เป็นชุดไทยนุ่งซิ่น ชุดไทยผ้าไหมสีสันงดงาม ในคอลเลกชันสวัสดีปีใหม่ไทย 2567 และแม่ชมได้มาคนเดียว ทีมลูกๆ สายฟ้า-พายุ และน้องเกล ร่วมสืบสานชุดไทย ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ในเดือนเมษา แต่ละชุดของเด็กๆ นั้นน่ารักมาก โดยเฉพาะน้องเกล ที่ย่อส่วนคุณแม่มาหมดเลย น่ารักเต็มเฟรมมากๆ แต่ที่สะดุดตาสายตาของแฟนคลับทุกคนที่เห็นแล้ว ก็ต้องยิ้มตามไปด้วยกันนั้นคือ สร้อยมุกของแม่ชมที่มีล็อกเก็ตรูปหัวใจ ด้านในเป็นรูปของน้องเกล ต้องบอกว่าเด่นกว่าใครและใหญ่มากๆ กดไลค์ให้รัวๆ กับความน่ารักของครอบครัว ชมพู่ อารยา ดูเพลินและสวยงามทุกภาพจริงๆ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ